เฮ้ยเดี๋ยว มึงอะไรเนี่ย
อะไร
มึงหัวแถวมึงก็นับดิ มึงหัวแถว
โอ้ยตลกกับกูเหรอ ขอโทษ FC ก่อนนะพี่ตีได้นะพี่ตีได้นะ
อย่าดราม่านะ
นะมันเป็นมุกนะ
สงสัยมันจะแค้นไอ้สากเหล็กเรา
อนุญาตคนดูก่อนบอกคนดูก่อน
ไม่ อนุญาตกูก็เจ็บพอดีมึงโง่หรือเปล่าเนี่ย
อนุญาตก่อนสิ
กูไม่อนุญาต
งั้นกูบอกแม่
แม่ใคร
แม่ไหม
โอเคขออนุญาต
อยากทราบว่ามากันทั้งหมดกี่คนหัวแถวนับ
1 2 3 4
อะไรเนี่ย โอ้โห น้องมุกน้องมุกครับ
ดู คนสุดท้ายเผื่อมาเพิ่ม
น้องนุ้ยเราไม่เข้มแข็งเลยเนี่ยเราเป็นทหาร
ครับ
รับไปฝึกทหารรู้จักไหมครับ
รู้จักครับ
หัวแถวต้องรับนี่ฝึกทหาร1 2 3 4 1 2 4เข้าใจไหมครับหัวแถวนับ
เข้าใจครับ 1 2 3 4 1 2 3 4
ให้นับหนึ่งเฉย
หนึ่งเฉย
อะไรเนี่ยให้นับหนึ่งอย่างเดียว
หนึ่งอย่างเดียว
อะไรเนี่ยโอ้ให้นับหนึ่งแล้วคุณก็เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
หัวแถวนับหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
เต้น
ลิเกบ้านเดียวกันวะ
เต้น
ฮะ
สงสัยมึงกับกูตกหลาน
ลิเกบ้านเดียวกันไม่อยู่บ้านเดียวกันจะท้องได้ไง มึงมาอยู่เบอร์หนึ่งบ้างไหม
นับ
1 2 2 2 2
สองไม่ใช่สอง
2 1 2 3 4
เดี๋ยวครับ ผมอยู่ที่สี่ดีกว่าไอ้หานี่สี่ไม่มีอารมณ์
กูสี่ห้าถูกแล้ว
1 2 3 4
หัวเนี่ย ให้หาจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือลงท้ายด้วยบุรีมงคลมาหนึ่งจังหวัดได้ไหม สอเสือเถอะ
สระบุรี
เราเป็นคนไทยกระดกลิ้นนะครับ
สระบุรี
ขอหนักกว่านี้
สระบุรี สิงห์บุรี
สิงห์บุรีไม่ต้องกระดกลิ้นสิงห์บุรีเฉย
สระสิงห์บุรี
สุราษฎร์ธานี สุพรรณบุรี
สุรินทร์บุรี
เขามีแต่ สุรินทร์เฉยๆ
ขอสุรินทร์มันต้องมีรอเรือกระดกครับ
แล้วมันไปมีบุรีได้ไง
เพราะเนี่ยมาจากไอ้สุพรรณไง
อ๋อใช้นามสกุลของสุพรรณ
ถูกต้องครับผม
เป็น
สุรินทร์บุรี
รอดไปได้
หาจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วย ปอปา
พอพานก่อนครับ
เอาพอพานก่อน
โอ้โหแม่งเลือกด้วยไอ้พวกมันเกเรจังวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหมันเลือกด้วยอ่ะก็มันเล่นผิด ออกใครผิดมันผิด
ขอโทษทีครับเล่นผิดครับ
กูผิดตลอด ไอ้นี่ช่วงไหนก็จะ ผิดอ่ะ อะไรครับ
พอพาน
แพ้ พังงา
พังพร เอามาทำอะไร
พังงาครับ พังงา พัทลุงพิจิตรพะเยา
แพ้ แล้วจังหวัดที่ต้นปอป้า
ประจวบ ปนมเปญ
ประเทศไทยเฉย
ประจวบปราจีนบุรี ปัตตานี ปทุมธานี
แป้งอะไร
แล้วเมื่อกี้มันแพ้ไปแล้วนะ
เออมึงแพ้ไปแล้ว
มันไปได้กันแค่บนเหนือนะ
อะไรอู้คำว่า
แป้
ได้
อวัยวะร่างกายมีกี่ส่วน
32ครับ
ให้หาอวัยวะที่ต้นขอไข่มาคนละส่วน
ได้ครับ
ขอไข่เธอ
แขน
โอ้โหกฤษดาหัวไวมากพูดถามปุ๊บปั๊บถามปั๊บปั๊บถามรู้ปั๊บปั๊บอวัยวะขอไข่ปั๊บปั๊บปั๊บอะไรเนี่ย ตลกใหญ่
ปุ๊บปุ๊บปั๊บ แขน
ไม่โคตร
ขาเข่าข้อ
ไข่
ไข่ไหนแล้วก็ไข่เป็นไข่ไก่
ไข่กูเนี่ย
อวัยวะที่ต้นหอหีบ
หัว หู ไหไหไหปลาร้า หัวหูไห หำ
เฮ้ย ไอ้สันดานมึงเอาหำไปแล้วกูจะเหลืออะไร
หาใหม่หาใหม่ หาใหม่หาใหม่เลย
หัวหูไหปลาหำ
หอย
ต่อไป อวัยวะที่ต้องเป็นคอควาย
คอ คิ้วคาง คง
แค่
ก็แทงอะไร
แค่ปาก
เรียกแทงปาก
ไม่เรียกแคมปาก คนบ้านแกเรียกแคมปาก ตะกร้อ
เอ้า
เรียกหวาดเสียว
เป็นคนไทยต้องพูดให้ชัด จะให้พูดหนึ่งคำถ้าพูดผิดพลาดโดนนะครับ พูดเลยครับคำนี้ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ง่ายมาก
ง่ายพี่
กระจอก
สบายมาดูลูกเลย
ขออีกที
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวห้องฟ้าห้องขาวห้องฟ้า
พูดดิ
ชามเขียวห้องเช้าชามขาวห้องฟ้า
ก็ว่าอะไรล่ะ
ขอไปซ้อมก่อนได้ไหมเนี่ย
ไปซ้อมรอไว้
แสบหมดแล้วเนี่ย
เอาไม่ต้องเสือก
เฮ้ย
บอกให้ไปยืนตรงนี้ให้จะไปยืนตรงนี้ทำไมเนี่ย
ท่านนี้ก็มาเลยครับ
พูดสั้นๆเข้าใจง่ายๆเอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปใส่หูหมีเอาหาง
สบายครับ ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำพอได้แล้วชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำ ก็พี่บอกให้ผมซ้อมเนี่ย
ท่องในใจให้น้องชาย
ก็ไม่บอก
เฮ้ยต้องสู้
สเปซฟุ้งเลย ไม่บอกอ่ะ
ท่องในใจไว้
โอเค
พูดสั้นๆเข้าใจง่ายๆครับผมเอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปใส่หูหมีเอาหางหมีไปใส่หูหมูหูหมูหูหมีดูสุสีหูหมีหูหมู
เอาหมา
มีแค่หมูกับหมีครับผมเอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปใส่หูหมีเอาหางหมีไปใส่หูหมูหูหมูหูหมีดูสุสีหูหมีหูหมู
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปเหย่หูหมีเอาหางหมีไปเหย่หูหมูหูหมูหูหมีดูตรงนี้หูหมีหูหมู
โอ้คุณเท่นะ ต่อไปฮะ เอาของเจ๊เนี่ยเอาง่ายๆเลย เด็ดดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
เด็ดดอกจะปีเด็
เด็ดดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
เด็ดดอกจะปีเด็ดปุ๋ยปุ๊
ไปซ้อมรอไว้
ดีนะไม่เป็นไร
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เปิดพรุ่งนี้ได้ไหม เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
ไปซ้อมรอไว้ครับ เฮ้ยแล้วก็เอาง่ายๆไว้เพื่อนกูให้มึงง่ายๆอยู่แล้ว มึงท่องให้ได้ อาเฮียหลี อาหลีเฮีย
อาเลีย
ผมมีแต่อาเฮียหลีอาหลีเฮียหลีเฮียเฮียหลีเฮีย
ไอ้เลียไอ้เลีย
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
ไอ้เลียไอ้เลีย
เข้าแถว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  ไม่ผมจ่อที่ใครพูดคำนั้นของตัวเองนะครับ ดูที่ไม้นะไม้จ่อที่ใครนะ
ผมเลย เด็ดดอกจำปีเสียบหูเอาจังหวะด้วย
จังหวะด้วย
เด็ดดอกจำปีเสียบหู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊เด็ดดอกจำปีเสียบหูอี
เกี่ยวกับช้าง เฮ้ย
เกี่ยวกับช้าง เด็ดดอกจำปี เกี่ยว เด็ดดอก
เฮ้ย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 
เด็ดดอกอีปุ๊ ชาเขียวเข้าชาเขียว เอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหางหมี
เข้าแถวเข้าแถวให้หามาคนละหนึ่งผลงานเพลงที่คุณชื่นชอบพร้อมด้วยท่าเต้นจัดมาครับ
งานทำงานทำงานทำงาน พระเอกคน
ไม่ต้อง
ไอ้เติ้ลเพลงคนตายให้มาร้อง
นี่น้องชายกูยังไม่ตาย
ไอ้แน็กมึงรู้ได้ไงมึงยังไม่ตาย
ไม่ต้องพูด
จ๋าไม่ใช่นักศึกษา
หนึ่งเพลงพร้อมท่าเต้น
ผม พ่อมขวบเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยมันหนักโอ้ตาเพื่อเสียแดงว่าไอ้พวกตั้งว่ามันกัน
ไปซ้อมรอไว้
ภาษาอายุฟัน
ไม่เอา เอาเพลงที่เหมาะ character มึง